สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Motor Mentor ยู เอส เอ ช่องที่พาทุกคนไปเจาะลึกรถยนต์ เครื่องจักรกลหนักและเทคโนโลยีการก่อสร้างจากสหรัฐอเมริกา ส่งตรงความรู้และประสบการณ์ถึงแฟนๆ ในประเทศไทยทุกสัปดาห์อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้า Bomag บี ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สาม ดี สอง Single Drum Vibratory Roller ซึ่งเป็นรถบดสั่นสะเทือนแบบล้อเดี่ยวจากเยอรมนีที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับงานบดอัดดินและพื้นผิวที่ต้องการความมั่นคงแข็งแรงสูง รุ่นนี้เป็นที่นิยมอย่างมากในสหรัฐอเมริกาและหลายประเทศทั่วโลก ด้วยความทนทานและประสิทธิภาพที่เหนือระดับ จุดเด่นแรกที่เห็นได้ชัดคือเครื่องยนต์ดีเซล Deutz ที่ให้กำลังสูงถึงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าทำให้การทำงานในพื้นที่ที่มีความลาดเอียงหรือดินแน่นเป็นพิเศษไม่ใช่ปัญหาเลย ระบบสั่นสะเทือนแบบสั่นเดี่ยวของ บี ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สาม ดี สอง ช่วยให้แรงบดอัดถูกส่งลงพื้นอย่างสม่ำเสมอและมีประสิทธิภาพ ลดจำนวนรอบที่ต้องบดอัดลงช่วยประหยัดเวลาและเชื้อเพลิง ตัวรถมีน้ำหนักปฏิบัติงานประมาณ สิบสาม ตัน ซึ่งถือว่าเหมาะสมมากสำหรับงานระดับกลางถึงหนัก โดยเฉพาะในการก่อสร้างถนนหรือเขื่อน ระบบควบคุมภายในห้องขับขี่ก็ใช้งานง่าย แผงควบคุมไม่ซับซ้อนแม้ผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นใช้งานครั้งแรกก็สามารถเข้าใจได้ไม่ยาก ห้องโดยสารยังออกแบบมาให้ทัศนวิสัยดีเยี่ยม ทำให้ผู้ขับสามารถมองเห็นพื้นที่การทำงานได้รอบด้าน เพิ่มความปลอดภัยในหน้างาน Bomag บี ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สาม ดี สอง ยังได้รับการชื่นชมในเรื่องของความทนทาน แม้จะใช้งานหนักเป็นเวลานานตัวเครื่องยังคงรักษาสมรรถนะได้อย่างดี ไม่ว่าจะในสภาพอากาศร้อนจัดหรือหนาวเย็นก็ตาม และอีกข้อดีคืออะไหล่สามารถหาได้ไม่ยากในหลายประเทศ รวมถึงการซ่อมบำรุงก็ไม่ซับซ้อน ทำให้เจ้าของเครื่องไม่ต้องเสียเวลาหยุดงานนานหากเกิดปัญหา สำหรับใครที่กำลังมองหารถบดที่มีสมรรถนะดี คุ้มค่าเงินและดูแลรักษาง่าย Bomag บี ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สาม ดี สอง เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากครับ ทั้งในงานราชการงานรับเหมาหรือแม้แต่บริษัทเอกชนที่ต้องการเครื่องมือที่ไว้ใจได้ในระยะยาว ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับว่าคุณอยากให้เรานำเครื่องจักรรุ่นไหนมารีวิวอีก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Motor Mentor ยู เอส เอ ขอบคุณครับ